วันนี้นะคะทุกคนบีก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ เรากำลังจะไปอีกบ้านอีกหลังนะคะ ที่เพิ่งซื้อใหม่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนนั่นก็คือบ้านหลังที่เราซื้อนะคะ ซึ่งบีเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้ว่า เราจะซื้อบ้านนะคะ ทุกคนก็คือเป็นบ้านสำหรับคน สำหรับพนักงานนะคะ ให้พนักงานอยู่เนาะ ห้องครัวโอ้
みんな片付けようだぞ、これ。
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยจานนะคะ เป็นของเจ้าของเก่าเนาะ ห้องทาตามิคล้ายๆแบบนี้เลย มีมงมีไม้สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับเอาไว้ผ้าห่มผ้าห่มนะคะ พอนั่งตรงไหนก็ไปนั่งตรงนั้นนะคะ โอ้ยเนกาวายเน่
向こうのだこっちへ。ふ、増えたの。
จือา
あ、ばちゃんちゅうはばちゃんちゅう。
จืจือา
はい、ちゅう。
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องBeMariam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนบีก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ เรากำลังจะไปอีกบ้านอีกหลังนะคะ ที่ เหนื่อย <laughs> เพิ่งซื้อใหม่นะคะ ทุกคนจะเป็น
いたいたいた。
บ้านนะคะที่ไว้สำหรับให้พนักงานที่จะมาจากต่างประเทศนะคะ เพราะว่าบริษัทเรานะคะก็กำลังจะ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ เป็นจาก ต่างประเทศนะคะทุกคนนั่นก็คือประเทศเวียดนามแล้วก็
すげえすげえ、坂。
มีประเทศไทยด้วยนะคะ ตอนนี้พนักงานที่ เวียดนามนะคะก็มา ถึงที่ญี่ปุ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เอ่อก็มาแล้วก็ โอ้เหนื่อย <laughs> สเกตะ แล้วก็ มาถึงที่ญี่ปุ่นเมื่อวานนะคะ ทุกคนแล้วก็เขาก็จะ มีการกักตัวนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นทำตามกฎของวีซ่านะคะ นั่นก็คือ การเรียนรู้วัฒนธรรมของญี่ปุ่นก่อนที่จะมาทำงานกับพวกเรานะคะ ซึ่งบริษัทของ ที่พี่ทำอยู่ก็จะเป็น เกี่ยวกับโซฟาเนาะที่ทุกคนถ้าใครติดตามบีก็จะรู้นะคะ ก็คือว่า เรารับพนักงานมาทั้งหมดสามคนนะคะ ทุกคนในตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วเนาะแต่ว่า เกิดวิกฤตโคโรนานะคะ ก็เลยมาไม่ได้เนาะ แล้วก็เราก็เลย เลือกนะคะทางออนไลน์นะคะมา แต่ก่อนเราก็จะเดินทางไปดูนะคะ ซึ่งป๊าป๊าเป็นคนเดินทางไปดู แล้วก็ไปดูถึงบ้านเลยนะ ไปดูบ้านไปหาพ่อแม่เลยนะคะ แล้วก็ไปดูความเป็นอยู่นะคะ แล้วก็เราก็เลือกมาที่จะทำงานกับเราเนาะ ซึ่งพรุ่งนี้มาแล้ว เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเข้าประเด็นกันดีกว่า จะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน แล้วก็นี่ บ้านที่เราซื้อให้ กับพนักงานได้อยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงว่าไม่ใช่อยู่ฟรีนะทุกคน เราก็จะมีค่าไฟ
うん、
ค่าก๊าซค่าอะไรต่างๆนะคะ
そういうとこもこんなのだよね。
ที่พนักงานก็จะต้องจ่ายเองนะคะ
誰が切ると。
แต่ว่าเขาก็จะแชร์กันออกเนาะ คือไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะที่จะอยู่บ้านหลังนี้ คือบ้านหลังใหญ่มากนี่ดู ชื่
この石をどかしたいで、
ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึง
これ。
ตรงนี้นะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ วันนี้จะมาดูแล้วก็มาทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรออีกหนึ่งเดือน
開けた。
กว่าคนญี่คนเวียดนามจะมาเนาะ คนไทยนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือ คนไทยที่เราเลือกมาคนแรกนั่นก็คือน้องสาวบีเองนะคะ
そうだよ、この石はよ、問題は。
ทุกคนบีเป็นคนเลือกมาเนาะ ก็เลยจะอีกประมาณ
これはさ、そこの
ตอนนี้ก็ทางเรียนได้หนึ่งเดือนเองนะคะ เราต้องเรียนภาษาภาษาเนาะหรือว่าถ้าใครสนใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
置いてくればいいんでしょ、集合。
ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวบีพาไปดูในบ้านดีกว่า นี่นะคะ ทุกคนนั่นก็คือบ้านหลังที่เราซื้อนะคะ ซึ่งบีเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้ว่า เราจะซื้อบ้านนะคะ ทุกคนก็คือเป็นบ้านสำหรับคนสำหรับพนักงานนะคะ ให้พนักงานอยู่เนาะ นี่เดินเข้ามาทางในแม่ย่า
これはもうみんな
รกมาก
石を捨てないことには。
すごい。これ多分これ包丁のねママ。
え
これもカットでしょ？全部カットでしょ？
あ、これもつぼみ出てるから、アジサイはちょっと置いとく。
ねえ。これ綺麗だね。
アジサイは咲いてる。
ちょっとお城みたい。นี่นะคะเดี๋ยวพาไปดูในบ้านกันอืมจึงถอดรองเท้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นรองเท้าหมดเลยนะคะสำหรับพนักงานของเรา ว้าวอู้มีพนักงานมีของเก่าด้วยนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองนะคะ ทุกคน โอ้
電気
ชึบฝั่งโน้น
捨てちゃった方がいいな。
อืม อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวโอ้
これみんな片付けようだぞ、これ。
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยจานนะคะ เป็นของเจ้าของเก่าเนาะ ซึ่งเขาก็ไม่เอาไปนะคะ เขาก็ให้เราใช้หมดเลย แล้วก็เป็นแบบดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน มีนงมีน้ำ มีตู้เย็นนะคะ
うん。
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอ่ารับแขกนะคะ ทุกคน มีของเยอะแยะมากมาย
ここもいらないものはみんな捨てて、
ตึง ทางทั้งหมดนี้ที่เห็นรกๆก็คือเราก็จะ
これみんなて、
ทิ้งหมดเลยนะคะอู้ชิกิจัง โอ้ยอีโกอีโกมีรูปธงรูปถ่ายเยอะแยะมากมาย นี่นะคะ
うわ、すごい草になっちゃったじゃん。
どれどれ見えない。うわอันนี้คือขยะ
畑しないから。
ชูนี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณบ้านคร่าวๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ เป็นห้องครัวนะคะ มีเครื่องซักผงซักผ้านะคะ ก็จะเปิดน้ำไว้นะคะ เปิดน้ำไว้ตอนเพิ่งเปิดเมื่อกี้นะคะ ก็จะเปิดให้แบบว่าให้ท่อมันทำงานนะคะ ทุกคนเช็คของเช็คคงเช็คของนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อ่างโอโฮโรเนาะ คนไทยส่วนมากก็จะไม่ค่อยที่จะแช่น้ำกันนะคะ คนคนเวียดนามก็เหมือนกันเนาะ นี่ก็จะเป็นนี่ อ่างล้างหน้าห้องนงห้องน้ำสำหรับผู้ชายห้องอึนะคะ นี่ตรงนี้แล้วก็เป็นนี่นะคะ ไปไปดูฝั่งโน้นกัน ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงชั้นหนึ่ง ตรงนี้ก็จะออกไปทางหน้าบ้านนะคะทำซุงทำสวนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้องวู้ これなんで来るですかパクリーน เซมปุกิมีพัดลมพัดลมเครื่องดูดฝุ่นทิ้งไว้แบบที่นี่หมดเลย นี่นะคะ พุตงพุตง ห้องทำงงทำงานของเจ้าของเก่านะคะ เขาก็ ไม่เอาไปด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะตากพงตากผ้า ได้หมดเลย นี่เป็นสองห้องนะคะ ห้องนี้สองห้อง ชึบ
これ結
เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองนะคะทุกคน เดินขึ้นมาบันได ก็จะมีแบบสำหรับจับให้สำหรับคนแก่ด้วย แต่เรายังไม่แก่ <laughs> นี่นะคะ ห้องทาตามิคล้ายๆแบบนี้เลย มีมงมีไม้สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับเอาไว้ผ้าห่มผ้าห่มนะคะ เป็นระเบียงเก็บของเก็บของ ตู้ของนะคะ すごい。オープンいいじゃないこれ。ダメ？
いいよ、オープンしてよ。
ตรงนี้ก็จะเป็นชึบ
みんなオープンよ、みーちゃん。
ตรงนี้ก็จะเห็นวิวสุดๆไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ประตูเดินตรงไปตรงนี้ปุ๊บนะคะ ไม่ถึงห้านาที ไม่ถึงสามนาทีนะคะ ก็จะถึงบ้านมีแล้วนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นของเพื่อนบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นลาน ที่บีเคยมาทำความสะอาดนะคะทุกคน ยากขึ้นอีกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับปลูกผักนะคะ ปลูกผักได้เวลาคนเวียดนามเนาะ เหมือนคนเราเวลาไม่มีแบบวันยงวันหยุดอะไรเงี้ย ปลูกผักกินเองนะคะ ผักไทยผักเวียดนามนี่ฝั่งนี้
あ、一部屋ずつ行くしかねえな。まめに整理。
โอ้ พอนั่งตรงไหนก็ไปนั่งตรงนั้นนะคะ โอ้ยねかわいいね
女の子だから、はい、手のこうして。
ポーズしてポーズしてわあพูดนะโพดก็เป็นได้ป่ะนี่
あ、ポーズ。はいよ。
เฮ้ยเฮ้ยอาชีนางไงอาชีนางไงเฮ้ยอาชีนางไงเน่
あ、はい、こう。ああ、し、
อือค่ะ
なんかしてきた。
ค่ะ
かされた。
ยุงกัด
うん、ここね。
เออ บอกว่ายุงกัดนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องสำหรับพนักงานเวียดนามมาอู้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับแบบ private หน่อยนะคะ ตรงนี้ใส่เสื้อผ้าก็ได้ ใส่ผ้าห่มก็ได้นะคะสำหรับนี่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบห้องกั้นนะคะ ทุกคนเปิดปิดได้ด้วย มีประตูประตูตรงนี้ นี่เห็นไหม เปิดปิดได้ด้วยนะคะ แล้วก็เอาไว้สำหรับใส่ของใส่ของทำความสะอาดดีๆ มันก็โอเคทุกคน ดีมากเลยนะ บางที่คือแบบว่า ยากแบบนี้กว่านี้อีกนี่จ้าไฮโอ
おいちょ、おいちょ、おい。
อู้ชอ โอ้ บริเวณข้างนอกนะคะ
うん。
ทุกคนนี่
うん。
ตรงนี้นะคะก็จะมีต้นอันนี้ด้วย เขาเรียกเห็นพี่พี่ YouTube นะคะ เอาไปกินกันนะคะ เรียกใบคาวทองหรือเปล่าคาวตองคาวทองอะไรประมาณนี้นะคะ กลิ่นคล้ายๆใบผักอีเลิศ ผักอีเลิศแปลภาษาภาษากลางไม่รู้จักนะคะ บ้านมีภาษาอีสานเรียกว่าผักอีเลิศนะคะ คล้ายๆกันเนาะเขาก็จะเอาไปกินเนี่ยตรงเนี้ยเต็มเลย แม่ย่าบอกว่ามันกินได้นะคะ ก็เลย เดี๋ยวจะเอาเนี่ยทำความสะอาดตรงนี้นะคะ ดึงออกมาใส่กะลังแล้วก็ เดี๋ยวไม่รู้ว่าแม่ย่าจะทำอะไรกินนะคะทำยังไงเนาะ เดี๋ยววีถอนตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้จะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็ดเจอเห็ดด่วนนะคะทุกคน
これで、持ってたんだっけ。
อือจีมาดาดู
うん。ほいで、
เจอแมลง
土潜るから、表
อุ้ย
ね、
どこ
表放る。
เรียกแม่ย่ามานะคะ
なんとかだな。ダメだ、これすまないわ、なかなか。切ったぐらいじゃ。
เฮ้ย
うん、ちょっと待って。
อุ้ย
その太いミミズがどっかかした。
นี่ต้องเซ็นเซอร์วะเนี่ย
えー、みーちゃん、これ下へあれだ。
そうそうそう。下もどうするですか？
これ葉っぱすいてくんないと、あのね、本当は藁を引けばいいんだって、ここへ藁。ほら、
藤野を見てくれ。
ここで、な、わかる？土へつく、これで腐るわけ、これが。
ああ、そうかそうか。
だから藁を引けっていうの。
はいはい。
本当だ、芋虫がいっぱいだ。いっぱい。いっぱい、ここ、ここ。
どこに？
ここ。まあ
こりゃいいんだよ。
いい、取れやー、取るお願いします。
芋虫。どこにいる？いっぱいないよ。もう一匹いる？どこにいる？
これ誰が植えたの？お母か、この、これ。
像像ไม่ไม่ไม่มาる
それは前からでしょっちゅうこいでたら私は。
これ取らないと周りの花がダメだな。
だけど、だ今度取っとくのかと思ってよ。
กำลังดูสตรอเบอรี่ของบีนะคะ ทุกคนสองต้นแม่ย่าบอกว่า
りーちゃんね、これ草むしるの。
ต้องเอาหญ้าออกต้องเอาอันนี้ออก ต้องเอาอันนั้นออกนะคะ
日露を取り来たら、
เพราะว่าเดี๋ยว
見に来たら。
เดี๋ยวพวกหญ้าพวกแมลงอะไรนะคะเพราะว่าแกชอบมาก
そういうの取って、むしらなきゃダメだよ、もう。ほら、この下へ。
よかった。だからこれやばいな、これ虫は。
虫はやばい。
いい、これでかい移さなきゃダメだと。みんなちっちゃいのが占領されて届かなくなっちゃった。
ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ที่บีปลูกนะคะ รู้สึกว่า
ああ、
ตัวนี้มันจะ
風が水はくれるはいいけど、
これビーちゃんこれ
これ小さいのみんなダメになっちゃって。
うん。นี่これね。
ほら、枯れてきちゃった、ちっちゃいのが。
อืม ตรงนี้นะคะ บีเป็นคนปลูกเนาะแล้วก็ โอ้ ฝั่งนี้
ここへ移したじゃダメ、ここ瓶。
ตรงนี้ก็จะเป็นทิวลิป
これ、ここ。ここまでチューリップだ、これ。
そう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 
ん
นี่ก็พากัน
なんだと？これいらないっつった今。
ทำค่ะ
そう、いらないよ、これ。
そうそう
これはそこにもあるけど、私置いとくけど、こんなもの草だからな。
はい
それ移さなきゃおか、見てみ、あれ。
どんどん増えちゃった。
向こうの、じゃこっちへ。
だからそんなの書いてしまうできるじゃ、夕方でも。
ふ、増えたの。
นี่นะคะ
できる、夕方。
บีก็ทำนะทุกคนแต่ว่าถ่ายนิดนึง เดี๋ยวจะไปทำช่วยละ
鍵持った鍵。
ตรงนี้จะเป็นดอกทิวลิปนะคะนี่
そうだ、ここでこれを虫を枯れかしとけ。来る
บีเป็นคนปลูกเหมือนกัน ชุบชุบโพจืไอโพจือ่ะถ่ายรูปอ่ะ action action จิกินะโพจืปะโพจือือโอ้ยこれうんこみたいな。はい。อู้อ่ะแอลกอฮอล์ clean clean ให้เดี๋ยวอยากล้างมือนะคะ ไปไปให้ให้เซเนาะอยากล้างมือแอลกอฮอล์ให้ไทโบไทโยเดโจซันจุโก
し
เตซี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 
あ、出たパシ。
พี่สาวจะกลับแล้วนะคะทุกคนชิกิจังก็มาส่งนะคะ จะร้องไห้ไหมนะ
おいしい。あ、すごい食べてんじゃん。
ชิโนจังจะกลับแล้วนะคะ
じゃあ、にひきごん。
จุ๊จุ เจ้าไอเด้ปะปะโอ
いい。
้
いい子ちゃん。
โอ้ยโกจัง
いいか、バイバイしてる、ちゃんと。
บายบาย赤ちゃんじゃないからね。
シュッシュか。ちょっと。
忘れたないですか？
いいですか。
はい。
ショッパー忘れたないです。
鍵持ってる？違う、車の。持ってるよ。
持ってる。あ、ほら。
うん。
荷物でかい。よいしょ。
いえいえ。チチちゃん。
ちち、おおいしい。
バイバイは。
バイバイ。
バイバイ。
もういいの。
うえ、あ、
もうやったから。バイバイは。
バイバイ。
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 もうわかるわかる。
はい、チキちゃん。じゃあバイバイ。
だから、本当にここだから、これが。
กลับแล้วกลับแล้วพรุ่งนี้ทำงานนะทุกคนแยกย้ายกันทำงาน
本当って。本当にここだから。
ชอบป่ะบายบายชอบป่ะบายบาย
チューはねえねえ、チューしたチュー。
จื้อจื้ออ้า
チュー。あ、ばちゃんチューはばちゃんチュー。
จื้อจื้ออ่าฮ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 ่าเย้เย้อีโกอีโกมีการชมตัวเองด้วยตบมือแปะๆเลย
はい、チュー。<laughs> バイバイ。
บาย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 มาตาเน่เน่เน่จะชิโมโตะกัมบัตเต
じゃあね。うん、頑張って。
คาบังทนอนดะはい
バイバイ。
เย้บายบายはいおやすみなさい。
うん。
はいはい。じゃあ、イェイイェイちっちゃん。バイバイ。
バイバイ。
泣かないね、チキちゃん。すごい。
いい子ね、大人になったのよ。大人になったの。お姉さんになったのね。
ちちゃんไม่ร้องไห้เลยนะคะ อืม はい
ギターは。
ตึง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 กลับไปห้องดีกว่า
お風呂入るか先に。
ให้ไปแอบส่องสองพ่อลูกทำอะไรกัน
せんか？
ในห้องนี้
それは目の黄斑色素に含まれている重要な成分、ルテインの減少が原因の一つなんです。さらにルテインは加齢とともに減少していく上に、普段の食事からは補いにくい成分なんです。そこで通販限定、小林製薬のルテインイーきゅうひゃくはちじゅうえんのご案内です。
かな。
มึงดูไปกวนไปปะโอ้ย
粒にルテインじゅうミリグラム。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย ดูทรงแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกว่าจะยาวไกลเหมือนเดิมนะคะ ยาวยาวไกลกับทุกๆวันเลยนะคะ เพราะว่าชิกิจังนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่ญี่ปุ่นนะ จะนอนแบบ
チキ
เที่ยงคืน ตีหนึ่งอะไรเงี้ย ทุกคนคือแบบ แม้กระทั่งแบบกลางวันไม่นอนก็จะนอนช้า
チキちゃん。
กลางวันนอนก็จะนอนช้าเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน คือเดี๋ยวก็วันนี้เดี๋ยวเขาขอตัวลาไปก่อนนะคะ
チキちゃん。
ทุกคน เราก็มีอะไรที่แบบให้ดูดูแบบเรื่อยๆนะคะ ทุกคนอัปเดตชีวิตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้วิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้วิด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ตอนนี้ สองพ่อลูกกำลังตะโกนใส่กันนะคะ ทุกคน เพราะว่าชิกิจังกำลังเล่นปลั๊กไฟนะคะป๊าป๊าไม่ให้เล่นนะคะ